กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้องคนนี้นะครับผมทริมอะไรไม่รู้เนี่ยอ่านชื่อไม่ออกก็อยู่ที่ Diamond 4นะ ก็ตัวละครก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเค อัพสกายเลอร์เป็นเวล5เนาะ ไว้ก็เปลี่ยน skill ตามที่ตัวเองถนัดเนาะ ไปก็ FC รอผมแล้วนะมาดูชุดกันเลยนะครับ ชุดก็มีนี่นะครับผมก็จะมี อ่ะ FC พูดอะไรอะ ก็จะมีหน้ากากประมาณนี้นะครับผมก็มีหน้ากากไฟที่เขาบอกเลยเนาะ ไม่ได้ลง mod นะ ผมปรับภาพต่ำสุดมันก็เลยเห็นแบบนี้แหละ เห็นบอกบางคนบอกว่า ลง mod ไม่มีไฟตรงที่หน้ากากบ้าบอผมปรับภาพต่ำสุดมันก็เลยเป็นแบบนี้ไง เฮ้ยเฮ้ยมีดาบ Rampage ด้วยมีท่าดาบ Rampage ท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเท่อะดูดูดู อย่างเท่เลยท่านผู้ชมอุ้ยมีท่า Rampage ด้วย เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยมีท่าเปลี่ยนชุดด้วยโอ้โห สายเติมนะเนี่ย อุ้ยมีแพนกวินนะครับ สุดจัดอุ้ยมี UMP บูย่าเดวิล5 MC ล้าน2เอ้ย MC ล้าน2เอาว้าว XM8 ล้าน2เอาว่าเอาว่า บูย่าเดวิล5เนาะ ก็ประมาณนี้เลยอุ้ยปืนอะไรอ่ะ นี่ไม่เคยเห็น อุ้ยลูกซองหิมะเนาะแล้วก็เป็น M1887 ล้าน2นะ สวยเลย ก็แล้วก็มีหมัดขั้วไอวอลขั้ว อุ้ยอย่างอุ้ยมีไอวอลนี้ด้วยเท่เท่เท่ผมใช้อันนี้ดีกว่า ดูน่ารักดีดูน่ารักดี สวยไปกันเลย นี่ดูท่าอู้หูอย่างเท่อะ มา มีไหมมีไหม ไอ้มีปะตายหนึ่ง
ขอก็
เอายิงโดนกระทะอีกอะ สวย พูดอะไรของน้องเขาเนี่ย พอแตก แตกหนึ่ง สวยตามเลย มาดูตานี้นะผม
น่าจะหนึ่งมาเยอะแล้ว
ได้ที่หนึ่งมาเยอะแล้ว
แบ่งให้เขาไปบ้าง
ตานี้บวกตาแรกของมันบวก54เนาะ เปิดไป อุ้ยอุ้ยสกาเลอร์ ขอไตหนึ่ง ไปวอลไปเปิดโอ้หัวแตกเม็ดโอ้โหเข้าหัวเม็ดเดียว ไม่โดน ปาไปโอ้ไม่ตาย เอาโอ้โหติด โอ้ยโอ้ยหัวแตก ตายหนึ่ง เปิดไป ปาไปโอ้โหแดงแป๊ด แดงแป๊ดนะครับแดงแดงเถือกเลย ตายหนึ่ง ไปมาไปหนึ่ง เฮ้ยมี ตายหนึ่ง อุ้ยทีเดียวเก็บไปเยอะมาก สวยเก็บไป3นะมาอีกไหม ตายหนึ่งโอ้โหเก็บ4ตรงนี้เลย สวย โอ้ยยิงไม่ตายอ่ะ ไตหนึ่ง เก็บ5แล้วนะ หัวแตกไตหนึ่ง สวยอันนี้ผมก็ปรับภาพกลางเนาะ มาแล้วมาแล้วไปโอ้โหแดงแปด สวย เฮ้ยมีตัวจะปาระเบิดมา เปิดไป ไตหนึ่ง
อืม ไดมอนด์
ไตหนึ่ง โอ้โห ไตหนึ่ง มาดูตานี้ผมตานี้บวก42
ไอตัวคิวฟรี
คิวฟรีไหนอะคิวฟรี โอ้ยมีตัว โอ้โห ไตหนึ่งโอ้ยมีอุ้ย ไม่ตายไม่ตาย
F4 ตัวจริงนะเนี่ย
เอาโดนตัวลงใหม่เฉยเลย ไตหนึ่งหัวแตก ไปโอ้ยหลังเข้าหลังเข้า หัวแตกโอ้โหแดงแปดแดงแดงแดง กระสุน UMP หมดอ่ะผมยิง M79 ไป สวย โอ้โหไดมอนด์ในวีนะครับผม แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยเลย ไปไปไป ใส่ลักฮิโรอิกตาที่สองของน้องเขานะครับผมสวยเลย แต่พี่ต่อมาไปแล้วโอ้โหแดงแปด สวย
เดี๋ยวในนี้ก็มีน้องก็ไม่เก่ง
ไตหนึ่งอัดตัวไปเลย หัวแตก สวย เปิดไปอู้ไม่โดนหัวเลย ไม่โดนหัวเลยท่านผู้ชม ไตหนึ่ง ไตหมดเก็บสอง บวก43ไตหนึ่ง ตัวอะไร ซ้ำเลยนะไป มีนะไม่นะ ไตหนึ่ง
เต็มเลย
สวย
เหี้ยไม่เห็นออก
เปิด ไตหนึ่ง
สวยพี่
สามเลย โอ้โหเฮ้ยผมเปิดก่อนอะผมแพ้อะไรครับเนี่ย
อ้าว
ยิงได้ไงวะ
ไตหนึ่งเม็ดเดียว หัวแตกโอ้โหโดนลัด เฮ้ยมี หัวแตกหัวแตกร้อย ไว้ โดน ไตหนึ่ง มาเสร็จ ไตหนึ่งโอ้โหเก็บสอง เอามาเนี้ยไตหนึ่ง อุ้ยตายครับเมื่อกี้ บวก52เอ้ยเอ้ย หัวแตก สวย ทำเลย ตัวไหนตัวมานะ ตายหนึ่ง สวยอุ้ยผมตายโอ้โห หัวแตก ไม่ตาย หัวแตกสวย เปิดแม่หัวแตก ซ้ำก็แดง ซ้ำก็แดงอะครับนอนๆ ตายหนึ่ง หัวแตก หัวแตก ถอย ตายหนึ่ง สวย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง สาม ตายหนึ่ง อัดตัวไปเลย สวย อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน มาสิเปิดโอ้โหแดงแป๊ดนะครับ หัวตายหัวอู้ไม่ตาย ตายหนึ่งหัวแตกตอนนี้ตายเลย หัวแตก ตายหนึ่ง ตอนนี้บวก50มีน้ำมา หัวแตกโอ้โหแดงแดงเกือบแดงเถือกเมื่อกี้ สวย ไม่ไหนไม่ไหน ปล่อยโดนไปนะ โดนไปแล้ว โอ้โหลาดเพื่อนเฉยเลย หัวแตกสวย เปิดไปหัวแตกโอ้โหแดง สวย อุ้ยอุ้ย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง สวย หัวแตก สวย โอ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียว อุ้ยไม่โดนเอาทำไมไอ้วอลเป็นแบบเนี้ย โอ้เมื่อกี้ผมวางไอ้วอลไม่ติดเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้บวก64
เดี๋ยวพี่ตัวนี้เก็บ
เปิดไปอุ้ยไม่ตาย ตายหนึ่ง สวย ตายหนึ่ง ไม่ไหนไม่ไหนเฮ้ยมีหัวแตก ไม่ไหนไม่ไหน ตายหนึ่งโอ้โหอัดตัวไปเลยนะ ไม่ตาย ตาย ตายหนึ่ง ไว้ ลาคิวลาคิวตายหนึ่ง หัวแตกโอ้โหผมก็โดน ตอนนี้บวก47นะ ไปมีตายหนึ่ง เลย ไปแบบโอ้โหเม็ดเดียว ไว้ ตายหนึ่ง ไว้ ไป โดนเม็ดสอง โดนเอ้าเข้าไป200กว่าแล้วนะตายปะเนี่ย เอาตายนี่ โอ้โห ตายหนึ่ง
ฉันต้องการกล่องยา
ไปวะ ตายหนึ่งโอ้โหสกายเลอร์ฆ่าตัวตาย
ฉันต้องการกล่องยา
ตายบวก34หัวแตก ไป ทำเลย ไป โอ้โหตาย ไหว ไอ้มี หัวแตก ไหวทำเลย มาอุดใส่หนึ่ง ไหว ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้บวก27โอ้โหก็เรียบร้อยนะครับก็ขึ้น2ดาวเป็นที่เรียบร้อยกับ ID นี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะน้องคนนี้ก็จะ 4,000 แล้วจะ3ดาวแล้ว ก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็พักก่อนพัก คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็3ดาวเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับบ๊ายบาย
Yeah, let's go.